แกดูนาสิ ก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่จากับใครเลย เห็นหน้ากันทุกวันแต่ไม่เคยเห็นมันยิ้มเลย
จริง ไม่รู้เป็นใบ้หรือเปล่า จะทำตัวน่ารักกับเพื่อนร่วมงานหน่อยไม่ได้ไงคิดว่าสูงส่งกว่าคนอื่นนักเหรอ
ทำเป็นหยิ่ง คิดว่าตัวเองเก่งไม่สุงสิงกับใคร
คนแบบมันทำงานเป็นทีมไม่ได้หรอก
ไปเถอะแกไปหากาแฟดื่มดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันเหม็นขี้หน้าใครบางคน
ไอ้คอม แกว่าโปรเจกต์ใหญ่นี้เจ้านายจะให้ใครทำวะ ฉันขอบอกเลยนะถ้าเจ้านายให้นามันทำอ่ะฉันขอคืนแน่
เจ้านายให้แกทำชัวร์แกมันคนเก่าอยู่มาก่อนยายนา ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แกไม่ต้องห่วงเลย คนที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยอย่างมัน เจ้านายไม่ทำงานใหญ่แบบนี้หรอก
ไป
ฉันขอลาออกค่ะ
ทำไมล่ะคุณนา งานมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่ไหวกับขวัญดาวกับคอมแล้วค่ะ ฉันก็ตั้งใจทำงานของฉัน แต่สองคนที่ชอบพูดลับหลัง ชอบนินทาฉัน ฉันรู้สึกไม่โอเคค่ะ
คุณนา ถ้างั้นคุณตั้งใจฟังในสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังนะ ถ้าคุณอ้วน คนจะคิดว่าคุณกินเยอะ ถ้าคุณผอม คนจะคิดว่าคุณไม่มีอันจะกิน หรือคุณป่วย ถ้าคุณแต่งตัวดี คนจะคิดว่าคุณขี้อวด แต่ถ้าคุณแต่งตัวธรรมดา คนจะคิดว่าคุณจน ถ้าคุณจริงจัง คนจะคิดว่าคุณน่าเบื่อ แต่ถ้าคุณขี้เล่น คนจะคิดว่าคุณปัญญาอ่อน ถ้าคุณพูดตรง คนจะคิดว่าคุณหยาบคาย แต่ถ้าคุณพูดจาอ่อนหวาน คนก็จะคิดว่าคุณไม่จริงใจ ถ้าคุณประสบความสำเร็จ คนจะคิดว่าคุณหยิ่งผยอง แต่ถ้าคุณต้องดิ้นรน คนจะคิดว่าคุณไม่มีน้ำยา ถ้าคุณซื่อสัตย์ คนจะคิดว่าคุณโง่ไม่ทันคน แต่ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ คนจะคิดว่าคุณไว้ใจไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิต มักจะมีคนคอยวิจารณ์คุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน คนที่เขาอยากนินทา เขาก็หาเรื่องนินทาคุณอยู่ดี จงทำในสิ่งที่อยากทำ ทำในสิ่งที่สมควรทำ และไม่เดือดร้อนใคร เพราะไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหน คุณก็จะเจอเพื่อนร่วมงานในลักษณะนี้อยู่เสมอ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะเจ้านาย ฉันไม่ลาออกแล้วค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงานต่อไปค่ะ
ผมเห็นนะ ว่าคุณตั้งใจทำงานมากแค่ไหน นี่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ที่ผมตั้งใจจะให้คุณทำอยู่แล้ว ตั้งใจทำมันให้ดี ให้ผลงานของคุณพูดแทนคำพูดของคนเหล่านั้น
ค่ะเจ้านาย ฉันจะตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
สู้ๆนะก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความชื่นชมกับคุณนา ที่ทำโปรเจกต์ใหญ่นี้ได้สำเร็จ ลูกค้ารายใหญ่ของเรา ตกลงยอมสั่งซื้อน้ำหอมจากบริษัทเรา และนี่เป็นผลงานของคนที่เงียบแต่ทรงพลังขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเก่งอย่างคุณนาหน่อยส่วนพนักงานบางคนที่มัวแต่ยุ่งเรื่องคนอื่น ตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่ตัวเองคิด ใช้เวลาในการทำงาน พูดแต่เรื่องไร้สาระไปวันๆผมหวังว่าจะกลับไปทบทวนตัวเองนะ ว่าจะเลือกเป็นคนที่ดีแต่พูด หรือเป็นคนที่ลงมือทำ และขืนถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมคงต้องขอเชิญออก แล้วหาคนใหม่มาแทน
เจ้านายคะฉันฉันขอโทษนะคะฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ค่ะ
ใช่ครับเจ้านาย ผมก็ต้องขอโทษเจ้านายด้วยนะครับผมก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
ก็ยังดี ที่ทำผิดและยังรู้จักขอโทษ แต่คนที่คุณสองคนควรขอโทษ คือคุณนา ไม่ใช่ผม ผมเกือบเสียคนดีมีฝีมือ คนที่ตั้งใจทำงานไป ก็เพราะพฤติกรรมของคุณสองคนนี่แหละ
นา เราขอโทษนะที่เรามองเธอไม่ดีอ่ะ
ใช่ เราก็ต้องขอโทษด้วยนะที่พูดไม่ดีใส่เธออะ
ไม่เป็นไรหรอกทุกคน เราเองก็ผิดที่ไม่รู้จักปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมงาน เราไม่ได้หยิ่งนะ และเราก็ไม่ได้เกลียดพวกเธอด้วย เรามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ
จำไว้นะทุกคน แต่ละคนมีนิสัยและพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป คุณนา อาจจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากจนเกินไป จนลืมไปว่าเราไม่ได้ทำงานอยู่คนเดียว เรายังมีเพื่อนร่วมงาน เรายังมีสังคมที่ทำงาน ส่วนคุณดาวกับคุณคอม ก็ต้องหัดเข้าใจเพื่อนร่วมงานบ้าง อย่าตัดสินใครเพียงแค่สิ่งที่เห็น และสิ่งที่สำคัญที่สุด เราทุกคนอยู่ภายใต้บ้านหลังเดียวกัน เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องปรับตัวเข้าหากัน
ครับเจ้านาย
เสียงนินทาของคนอื่นเราควบคุมไม่ได้ แต่หัวใจของเราเราสามารถควบคุมเองได้ ว่าจะสนใจหรือไม่สนใจ อย่าหยุดทำดีเพียงเพราะใครไม่เห็นค่า เพราะสุดท้ายความดีที่ทำจะเป็นเสียงที่ดังที่สุด
นี่เลยดาว มานี่
พี่
มา
พี่คิวฟังก่อน
โทษนะครับ คุณคือเจ้าของร้านหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ผมเอาทองมาคืนครับ
ขอโทษนะคะ คือทองร้านฉันเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะทำไมคุณถึงอยากเอามาคืน
ไม่มีครับ ผมแค่อยากคืนเฉยๆครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย ทองแพงขนาดนี้ ผมไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ
อ๋อ แล้วมีใบรับประกันไหมคะ
ไม่รับประกันนะ
เออ พี่คิวหนูทิ้งไปแล้วค่ะ
อะไรนะดาว ดาวทิ้งไปแล้วเหรอ นี่ดาว ดาวซื้อทองตั้งห้าพันกว่าบาทเนี่ย ดาวทิ้งใบรับประกันได้ไง
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ คุณบอกว่าซื้อทองมาเท่าไหร่นะคะ
ห้าพันกว่าบาทครับ
แต่ทองเส้นนี้เนี่ย น้ำหนักหนึ่งสลึง เอ่อราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองร้อยนะคะ ไม่ใช่ห้าพัน
อะไรนะครับ หนึ่งหมื่นสองร้อยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เอ่อ พอดีว่าหนูอยากจะมาซื้อทองค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนะ ค่ะ นี่จ้ะ ว่าแต่ซื้อใส่เองหรือว่ายังไงพี่จะได้แนะนำถูก
เอ่อ ซื้อให้พี่ชายค่ะ
อืม เออ ฉันขอถามหน่อยได้ไหมคะ คุณเคยใส่ทองไหมคะ ถ้าเกิดว่าทองเส้นนี้น้องสาวของคุณซื้อมาในราคาห้าพันฉันว่าคุณน่าจะเก็บไว้นะคะ เพราะราคาทองตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองร้อยค่ะ
เออ พี่คิว พี่จะคืนทองนี่จริงๆเหรอ เอ่อพี่คะสร้อยเส้นนี้แพงมากไหมคะ พอดีว่าหนูอยากซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่ชายค่ะ
เส้นนี้เหรอ เส้นเนี้ยน้ำหนักสามบาท ราคาอยู่ที่แสนสอง ถ้าเกิดว่าน้องซื้อวันนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่อะลดค่ากำเนิดให้เลย ว่าแต่ น้องจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่ารูดบัตรคะ
พี่เจ้าของร้านคะ หนู ไม่มีเงินค่ะ อ๋อ แล้วร้านของคุณรับพนักงานเพิ่มไหมคะ ฉันมาทำวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ
ตอนเนี้ยร้านของพี่อะไม่ได้รับพนักงานเพิ่มหรอก
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เออ น้องเดี๋ยวก่อนนะ น้องกลัวลำบากไหม ทนทำงานหนักได้หรือเปล่า
ไม่กลัวค่ะ ทนได้ค่ะ งานอะไรฉันทำได้หมดเลยค่ะ
งั้นดีเลย
นี่ค่ะ เงินหนึ่งหมื่นสองร้อยบาท
อ่ะ พี่ฝากไปซื้อเค้กให้พี่ชายด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่หยิบทองให้นะ
นี่คุณ
ทองสมัยเนี้ยหนึ่งสลึงมันก็หมื่นกว่าบาทถูกแล้วนี่ ซื้อมาห้าพันมันไม่ดีเหรอ อ้าว ฉันพูดผิดตรงไหนอ่ะ
ดาว นี่แสดงว่าดาวโกหกพี่เหรอ ไหนดาวบอกว่าซื้อทองเส้นนี้มาห้าพันกว่าบาท แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันราคาหมื่นกว่าบาท ดาวเอาเงินที่ไหนซื้อ
พี่ เงินนี้หนูเป็นคนหามาจริงๆนะ
ดาวหามาเหรอ ดาวหามายังไง ไปขโมยใครเข้ามา หรือว่าทำอะไรไม่ดี บอกพี่สีดาว
ไม่ใช่นะ
บอกสิ
เออคุณคะ ทองเส้นเนี้ย ก่อนน้องสาวคุณจะซื้อมาได้ คุณรู้ไหมคะ ว่าเขาต้องทำงานเยอะขนาดไหน เหนื่อยขนาดไหน ลำบากขนาดไหน
พี่หนุ่มกินอะไรครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ โอ้ย เอา แหนมหมูไทยใหญ่นี่ใหญ่มากไหม
ใหญ่มากๆเลยค่ะ
อ่าโอเคเอาหนึ่ง
ไม่กินส้มตำครับ
เอา แหนมหมูไทยใหญ่ ใหญ่มากๆอันหนึ่งแล้วก็ขนมเส้นไทยใหญ่ อันนี้ไม่ต้องใหญ่มาก โอเค
เอาข้าวซอยไก่ครับแล้วก็เอาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาด้วย
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ
น้องคุณก็แค่ อยากซื้อทองเส้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณ
ที่ เสาร์อาทิตย์ดาวบอกว่า ดาวไปทำรายงานบ้านเพื่อน ดาวไปทำงานเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะพี่คิว ใบรับประกัน แล้วพี่ยังจะคืนทองนี้อยู่จริงๆหรอ
ไม่คืนอ่ะ ราคาตั้งหมื่นกว่าบาท ดาว ขอบใจดาวมากเลยนะ ดาวไม่น่าลำบากพวกพี่ขนาดนี้เลยอ่ะ พี่ขอโทษนะดาว ที่พี่ไม่ฟังเหตุผลอะไรดาวเลย แต่ มีแต่พี่ ที่ใช้คำพูดไม่ดี พูดทำร้ายจิตใจดาวตลอดนะ พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่คิว แค่พี่เข้าใจดาว ดาวก็ดีใจแล้วค่ะ
เมื่อกี้ผมต้อง ขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเออไม่คืนแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่คืนแล้วครับ ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไอ้คุณลูกค้าสนใจเซ็ตวงไหนคะ เอาทั้งหมดเลย
ที่รักวันนี้วันเกิดคุณเนี่ยคุณอยากกินอะไรอยากไปที่ไหนเนี่ยคุณบอกผมได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะ ฉันอยากกินอะไรก็ได้ค่ะตามใจคุณเลย แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะ
ที่รัก วันนี้ผมจองร้านโปรดให้คุณด้วยนะ เราไปเลี้ยงฉลองวันเกิดที่นั่นกัน แล้วผมก็ยัง
ที่รักคะ คือวันนี้ฉันต้องทำโอทีอะค่ะ วันเกิดอะมีทุกปีไว้เราค่อยฉลองกันนะคะ แต่ว่าปีนี้ต้องมีของขวัญนะเพราะว่า ฉันอยากได้กระเป๋าใบใหม่อะค่ะ
คุณลองหันหลังมาสิ
พี่ขุนคะเดี๋ยวพี่ไปรอที่ร้านอาหารก่อนนะเดี๋ยวฉันตามไป
ได้สิ
พี่คิว พี่จะมาเนี่ยทำไมถึงไม่บอกฉันก่อน
ถ้าผมบอกก่อนเนี่ย ผมก็คงไม่เห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้สินะ
นี่ นี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ พี่ขุนเนี่ยไม่ได้เพื่อนร่วมงาน แล้วนี่อะไรไปพิงรถคนอื่นเขาทำไม ถ้ารถเขาเป็นรอยเนี่ย ชดใช้ค่าเสียหายไหวเหรอ
ข้างนอกมันร้อนอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยข้างในดีกว่า
ค่ะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย พี่คิว นี่ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยฉันแค่บอกพี่ว่าฉันชอบรถรุ่นนี้แล้วพี่ก็ซื้อจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วผมเนี่ยก็ซื้อในชื่อคุณด้วยนะ
พี่คิวพี่คิวจอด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 
ฮะ ทำไมอ่ะซี
พี่คิว พี่ส่งฉันแค่นี้ก็พอ พี่อะขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งฉันเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานฉันเห็นฉันอายคนอื่นหมด
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะตั้งใจเก็บเงินแล้วก็ซื้อรถยนต์มารับส่งซีทุกวันเลยนะ
ก็ได้ แต่ว่า ขอรถคันใหญ่ๆเลยนะ ฉันชอบนั่งแบบสบายๆอ่ะไม่ชอบรถคันเล็ก
ได้จ้ะ
เออ พี่คิว ไหนพี่บอกว่าพี่จะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ฉันอ่ะไม่เห็นมีเลย
อ๋อ มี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  เกือบลืมเลย
ขอบคุณนะพี่ไปละ
เลิกงานแล้วโทรหาพี่นะ เดี๋ยวพี่มารับ อ้าว โอ้ย
พี่คิว ถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะ ฉันไม่พูดกดดันพี่ พี่ก็คงจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบเดิม แต่ว่า พี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ซี ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ ทำไมคุณ ถึงไม่โพสต์รูปคู่ของเราสองคน หรือว่า ถึงไม่เปิดเผยว่า เราสองคนคบกันเลยอ่ะ
พี่คิว พี่ก็รู้นี่ ว่าฉันน่ะไม่ชอบเปิดเผย ถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เสียหายก็คือฉัน แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งฉันเปิดเผยขึ้นมา นั่นแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยคือคนที่ฉันจะแต่งงานด้วย
ถ้าอย่างนั้น ผมขอถามคุณอีกอย่างหน่อยสิ ผมอยากให้คุณเนี่ย ช่วยผมวิเคราะห์หน่อย
ได้ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ย ผมเรียกรถแท็กซี่ และหลังจากที่ผมขึ้นรถนะ คนขับเนี่ย เขาก็ไม่กดมิเตอร์เลย ผมก็เลยถามคนขับไปว่า ทำไมถึงไม่กดมิเตอร์ครับ คุณรู้ไหม ว่าคนขับเนี่ย เขาตอบผมว่าไง
ว่าไงล่ะคะ
เขาก็ตอบผมว่า ถ้าเขาไม่กดมิเตอร์ เขาก็อาจจะได้ลูกค้าเพิ่ม ที่ไปในเส้นทางเดียวกันกับพ่อหนุ่มไง คุณคิดว่าผมเนี่ย ควรจะจ่ายค่าแท็กซี่ไหม
เออ คือ ฉันไม่แน่ใจหรอกค่ะ
คุณไม่แน่ใจเหรอ แต่คุณคบซ้อนเนี่ยนะ ความทุ่มเทและความจริงใจที่ผมมีให้คุณเนี่ย มันไม่มีค่าสำหรับคุณเลยใช่ไหม
คือ ฉันก็แค่ อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะ
ผมว่าคุณอยากมีตัวเลือกเยอะมากกว่า ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าคุณจะคบเผื่อเลือกเนี่ย ผมไม่ขอเป็นตัวเลือกของคุณ หรือถ้าคุณหมดตัวเลือกแล้วเนี่ย ผม ก็ไม่ขอเป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นตัวเลือกของใคร
พี่โทรหาฉันทำไมอ่ะ
นี่ คุณเมมเบอร์ผมเป็นคนขับรถเหรอ
เออเออคือฉัน พี่คิว พี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ